คืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า ร้อยสาม ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร โรงเรียนกัลยาณวัตรตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่น เลขที่ สองร้อยสี่สิบ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ภายใต้การบริหารงาน ดอกเตอร์สุรเชษฐ์รูปต่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณวัตร และทีมบริหาร สี่ ฝ่าย มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สองร้อยสิบหก คน ปัจจุบันโรงเรียนกัลยาณวัตรมีนักเรียนทั้งหมด สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน เป็นนักเรียนชายจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน นักเรียนหญิงจำนวน สองพันสี่ร้อยห้า คน และจากการสำรวจด้านอาคารสถานที่พบว่า ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียน มีจำนวนทั้งหมด เจ็ด หลัง หกสิบสาม ห้อง ซึ่งบางหลังสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และมีการปรับปรุงซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด แบ่งเป็นห้องน้ำชาย ยี่สิบแปด ห้อง ห้องน้ำหญิง สามสิบห้า ห้อง เฉลี่ยจำนวนห้องน้ำนักเรียนชาย สี่สิบเอ็ด คนต่อห้อง ห้องน้ำนักเรียนหญิง หกสิบแปด คนต่อห้อง ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้งาน และมีสภาพเก่าและชำรุด ระบบสุขภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากการใช้งานเป็นเวลานานหลายปี ส่งผลให้นักเรียนไม่ได้รับความสะดวกในการใช้บริการห้องน้ำห้องส้วม โรงเรียนจึงประสงค์ระดมทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อหางบประมาณใช้ในการสร้างห้องน้ำนักเรียน ให้เพียงพอ มีครุภัณฑ์ได้มาตรฐานให้กับนักเรียน และปรับภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียนให้มีความร่มรื่น สะอาดสวยงาม เอื้อต่อการจัดกิจกรรม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีต่อร่างกาย และจิตใจของนักเรียน ครู บุคลากรในโรงเรียน และแขกผู้มาเยี่ยมเยือน โรงเรียนกัลยาณวัตรจึงกำหนดจัดกิจกรรม ทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อสร้างห้องน้ำนักเรียน และงานคืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า ร้อยสาม ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร ในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคีของศิษย์เก่าทุกรุ่น ในการรวมพลัง แสดงความเป็นหนึ่งเดียวของศิษย์เก่าทุกรุ่น รวมทั้งเพื่อให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาสกลับมาพบปะสังสรรค์ สร้างเครือข่าย และแสดงความกตัญญูกตเวที เคารพครูอาจารย์ และสถาบัน กิจกรรมในงานประกอบด้วย หนึ่ง การจัดทำผ้าป่าการศึกษา โดยตั้งกองผ้าป่าระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทอดถวายผ้าป่าในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมร้อยปี โรงเรียนกัลยาณวัตร สามารถร่วมทำบุญได้ที่เลขบัญชี สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ เก้าเจ็ดแปดสามหนึ่ง แปด ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โรงเรียนกัลยาณวัตร เพื่อผ้าป่าการศึกษา สามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้สองเท่า โดยอัตโนมัติ ผ่านระบบ e-donation สอง งานคืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า ร้อยสาม ปี โรงเรียนกัลยาณวัตร ในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเชิญชวนศิษย์เก่าโรงเรียนกัลยาณวัตรจองโต๊ะ ในราคาโต๊ะละ แปดพัน บาท และโต๊ะ วี ไอ พี ราคา สองหมื่น บาท ซึ่งสามารถจองโต๊ะได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผ่าน สอง ช่องทางคือ มาซื้อด้วยตนเองที่ห้องอำนวยการ โรงเรียนกัลยาณวัตร หรือจองโต๊ะผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเอง ที่เพจ Facebook คืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า หนึ่งร้อยสาม ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร สาม การคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นในสาขาต่างๆ และพิธีมอบรางวัลให้แก่ศิษย์เก่าดีเด่น ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอเชิญชวนสนับสนุนของที่ระลึกสุดพิเศษ มีให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งเสื้อ ผ้าพันคอ กระเป๋าผ้า แก้วน้ำ หมวก หรือเซ็ตจับคู่ เช่น เสื้อคู่หมวก เสื้อคู่แก้ว เสื้อคู่กระเป๋า เสื้อคู่ผ้าพันคอ สั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง inbox ข้อความของเพจ คืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า หนึ่งร้อยสาม ปี โรงเรียนกัลยาณวัตร หรือสามารถติดต่อซื้อที่ห้องอำนวยการ โรงเรียนกัลยาณวัตร กำไรที่ได้จากการขายของที่ระลึก จะนำไปสมทบกับผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ลงสู่ผู้เรียน คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนกัลยาณวัตร ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าการศึกษา และได้ให้การส่งเสริม สนับสนุน ร่วมขับเคลื่อนให้โรงเรียนกัลยาณวัตร เป็นสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้เต็มตามศักยภาพต่อไป ขอขอบคุณค่ะ